สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย สามจุดสี่หนึ่ง เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ในช่วงท้ายตลาดราคาทองคำก็ขึ้นมาไฮที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ โดยมีปัจจัยหนุนจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซีย ยูเครน แล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ รวมถึงความกังวลว่าเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัว ก็ทำให้มีความต้องการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนในช่วงแรกของการซื้อขายราคาปรับตัวลดลงหลังการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาดีเกินคาดนะคะ ยอดค้าปลีกเนี่ยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงกว่าคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ ยอดค้าปลีกเนี่ยดีขึ้นนะคะ หลังจากที่แย่แย่ลงนะคะ ในช่วงสภาพอากาศเนี่ย สภาพอากาศเลวร้ายนะคะ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ก็ลดลงไป เก้าพัน รายนะคะ อันนี้ก็ทำให้ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์มาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะ ต่ำกว่าคาดค่อนข้างมาก แล้วก็มีตัวเลขอื่นๆนะคะ อย่างเช่นยอดสต็อกสินค้าภาคธุรกิจที่เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ปรับตัวดีขึ้น ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะลด คิว อี ลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ในสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ นายกรัฐมนตรีเฉพาะกาลของยูเครนก็เปิดเผยว่ามีแนวโน้มที่บรรดาผู้นำใหม่ของยูเครนจะลงนามข้อตกลงทางการเมืองกับสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า ก็คือทางยูเครนจะเข้าร่วมกับ อี ยู นะคะ ซึ่ง ประเด็นเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีผลนะคะ รวมถึงการจะลงประชามติของไครเมียในช่วง วันอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะมีผลทำให้ในในสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยเริ่มที่จะตึงเครียดมากขึ้น แล้วก็ทาง ยูเครนก็มีการเกณฑ์ทหารด้วยนะคะ จัดตั้งกองกำลัง หกหมื่น หกหมื่น คนนะคะ กองกำลังพิทักษ์แห่งชาติใหม่จำนวนอาสาสมัคร หกหมื่น คนเอาไว้สกัดกั้นกองกำลังของรัสเซีย เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราต้องติดตามในเรื่องของยูเครนต่อนะคะ ถ้าทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาก็ ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแนวโน้มหลักก็เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเราโมเมนตัมเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนแรงแล้วนะคะ จากที่ เอ็ม เอ ซี ดี H เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ไม่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาที่ปรับสูงขึ้นทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาได้ โดยมีแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ถ้าหากว่าปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับนี้ก็จะเป็นสัญญาณการพักตัวนะคะ แต่แนวโน้มที่เป็นขาขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็ยังมองว่าถ้าอ่อนตัวลงมาก็ยังสามารถ trading long ได้นะคะ สำหรับแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ กรอบบนของการขึ้นเริ่มจะจำกัดมากขึ้น ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนร่วงลงแรงถึง สองร้อยสามสิบเอ็ด จุดนะคะ นี่ก็ เป็นผลจากความกังวล ที่เพิ่มขึ้นระหว่าง สถานการณ์ในยูเครนกับรัสเซียนะคะ รวมถึงความกังวลในเรื่องเศรษฐกิจจีนชะลอตัวด้วย เช้านี้ตลาดหุ้นเอเชียเปิดมาก็ลบกันแรงทั่วหน้านะคะ สำหรับราคาน้ำมัน ในสเมกปรับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ หลังจากหลังจากที่ประกาศยอดค้าปลีกออกมาดีเกินคาด ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ทรงตัวนะคะ ค่าเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นมานะคะ อยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดสามห้า เช้านี้ก็ยังแข็งค่าต่อนะคะ ที่ระดับ สามสิบสองจุดสามศูนย์ เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ทรงๆตัวเงินเยน <coughs> มีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งศูนย์ ตันนะคะ ถือทอง เก้าร้อยสิบ เอ่อ แปดร้อยสิบสามจุดสามศูนย์ ตัน ส่วน iShares ถือเท่าเดิมนะคะ เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver นะคะ สำหรับ Silver นะคะ ก็ยังแกว่ง sideway อยู่ในกรอบ Channel ขาลง ก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ ต่อไปจนกว่าจะมีการเบรกออกจากกรอบอย่างชัดเจน แนวรับมีที่ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบจุดสองศูนย์ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทในภาพระยะยาวเคลื่อนไหว sideway ในกรอบกว้างอยู่ แนวโน้มระยะสั้นยังไม่ชัดเจนนัก อาร์ เอส ไอ อยู่บริเวณ ห้าสิบ นะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่าซื้อมากเกินไปหรือว่าขายมากเกินไป แนวรับอยู่ที่ สามสิบสองจุดสอง แล้วก็ สามสิบสองจุดศูนย์ แนวต้าน สามสิบสองจุดห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดหก ให้ trading ในกรอบ ส่วน ไอซ์เบรน เคลื่อนไหวเป็น กรอบแคบๆ อยู่บริเวณบริเวณเส้น moving average นะคะ ทำให้ยังไม่สามารถบ่งชี้แนวโน้มที่ชัดเจนได้ แนวรับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยหก นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้า ให้ trading ในกรอบ ส่วน Single Stock นะคะ บี แลนด์ เอช หนึ่งสี่ ปรับตัวขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านสำคัญ แต่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่บาท หกสิบห้า ได้ ทำให้มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงนะคะ แนวรับมีที่บาท ห้าสิบเก้า แล้วก็บาท ห้าสิบเอ็ด แนวต้านที่บาทหกสิบห้าแล้วก็บาทเจ็ดสิบหกส่วน Jazz เอช หนึ่งสี่ ก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต overbought แล้วนะคะทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ เพื่อลดความร้อนแรงของราคา <coughs> แนวรับมีที่ แปดบาทสามสิบ แล้วก็ แปดบาทสิบ แนวต้าน แปดบาทห้าสิบ แล้วก็ แปดบาทเจ็ดสิบ นะคะ ค่ายขายทำกำไรบางส่วน ส่วน เค ที บี เอช หนึ่งสี่ ยังคง trading ในกรอบ Channel ขาขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว มีแนวรับที่ สิบแปดบาทสามสิบ แล้วก็ สิบแปด บาทนะคะ แนวต้าน สิบแปดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ สิบเก้า บาท ส่วน เซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ ก็ปิดตลาดณจุดสูงสุดของวันนะคะ แล้วก็แตะเส้น moving average พอดีนะคะ โดยเริ่มเข้าใกล้เข้าใกล้กรอบบนของ Channel ขาขึ้น แล้วก็เส้น downtrend line แล้วนะคะ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ก็ส่งสัญญาณบวกด้วยการขยับขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังการอ่อนตัวของดัชนีเนื่องจากยังมี bearish divergence เตือนอยู่นะคะ ก็แนะนำให้หาจังหวะทยอยขายทำกำไรหรือว่าแบ่งส่วนแบ่งส่วนทยอย short against port นะคะ สำหรับแนวรับมีที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบหก นะคะสำหรับเซ็ตห้าสิบ ส่วน S เอส ห้าสิบ เอช หนึ่งสี่ นะคะ ก็มีแนวรับที่ เก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบเอ็ด แนวต้านเซ็ตห้าสิบ ที่ เก้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบหก นะคะ ส่วนซีรีส์ เอช หนึ่งสี่ มีที่ เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็มีข่าวเรื่องที่สรสนะคะ มีความเห็นว่าไม่ควรต่ออายุพรกฉุกเฉินนะคะ ที่กำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม แต่ยังไม่ได้มีมติออกเป็นอย่างเป็นทางการนะคะ ก็มีข่าวว่าประธานกกตจะเข้าชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบเก้า มีนาคมด้วยตัวเองนะคะ เพื่อยืนยันว่าการเลือกตั้งสส มีผลเป็นโมฆะหรือไม่ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ